อ่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งนะฮะเนื่องจากในช่วงนี้นั้นเพื่อนผมก็ได้สังเกตเห็นว่ามีเพื่อนๆผู้เล่นใหม่เนี่ยนะที่เพิ่งเริ่มเข้ามาเล่นเกมนี้นะเพื่อนหรือว่าเพิ่งเริ่มที่จะศึกษาเกม Creature of Sonaria นะเป็นจำนวนค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะแล้วก็บวกกับมีเพื่อนๆเนี่ยนะใน YouTube เนี่ยก็มีบางส่วนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากให้เราเนี่ยนะทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการเล่นหรือว่าสอนวิธีการเล่นให้กับเพื่อนๆเนี่ยแบบละเอียดเลยนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะผมก็ได้ทำคลิปวิธีการเล่นเบื้องต้นนะของเกม Creature of Sonaria นะไว้ตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วหรือว่าช่วงแรกๆที่เกมเปิดเลยก็ว่าได้นั้นเพื่อนแต่ว่าคลิปนั้นเนี่ยนะฮะก็อธิบายไม่ค่อยได้ละเอียดสักเท่าไหร่นะแล้วก็แถมยังเป็นระบบเกมที่ค่อนข้างเก่านะเนื่องจากในตอนนี้เนี่ยนะทางเกมก็ได้เปลี่ยนไปหรือว่าเปลี่ยนระบบเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะซึ่งในวันนี้เนี่ยนะฮะผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นสำหรับผู้เล่นใหม่ละกันนะเพื่อนแต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยก็รบกวนเพื่อนนะฮะกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งในช่องของผมด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะแล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหา creature สายพันธุ์ต่างๆนะรวมถึงเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมแล้วก็โทเค็นต่างๆเนี่ยนะฮะก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อนะในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะเพื่อนก็จะมี creature สายพันธุ์ต่างๆเนี่ยนะฮะรวมถึงเห็ดแล้วก็โทเค็นต่างๆเนี่ยเพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะฮะยังไงก็สามารถลองเข้าไปเลือกซื้อกันได้นะเพื่อนโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะฮะเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยฮะอ่ะสำหรับในวันนี้นะเพื่อนผมก็จะมาแนะนำแล้วกันนะวิธีการเล่นเกม Creature of Sonaria นะแบบละเอียดเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่นะหรือว่าเพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครต่างๆหรือว่าวิธีการเล่นเบื้องต้นของเกมเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะดูคลิปนี้นะเพื่อนแล้วก็สามารถที่จะไปเล่นเกมได้อย่างเข้าใจกันได้เลยนะแต่ว่าผมขออนุญาตแบ่งการแนะนำวิธีการเล่นนะเพื่อนเป็นหลายๆ อี พี แล้วกันนะเนื่องจากผมเนี่ยจะอธิบายในคลิปนี้หรือว่าในครั้งนี้เนี่ยนะให้แบบละเอียดเลยนะเพื่อนซึ่งในการอธิบายของผมเนี่ยนะฮะก็อาจจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานนะเพราะว่าเกมเนี่ยนะมีระบบค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนั่นเองนะเพื่อนผมก็จะขอแบ่งคลิปเนี่ยนะเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม แล้วกันนะฮะซึ่งในแต่ละ อี พี เนี่ยนะฮะก็จะพูดถึงระบบต่างๆภายในเกมทั้งหมดเลยนั่นเองนะเพื่อนก็จะแบ่งเป็นแต่ละ อี พี ไปแล้วกันยังไงเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยนะก็สามารถติดตามซีรีส์สำหรับการแนะนำหรือว่าวิธีการเล่นของเกม Creature of Sonaria แบบละเอียดไปได้เลยนะฮะเพื่อนๆอ่ะเรามาเข้าเนื้อหากันเลยแล้วกันนะเพื่อนสำหรับคนที่เข้าเกมมาครั้งแรกเนี่ยนะฮะในเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะก็จะให้เราเนี่ยทำการเลือก Creature เริ่มต้นของเราคล้ายๆกับโปเกมอนเริ่มต้นในการ์ตูนหรือว่าในเกมโปเกมอนนั่นเองนะซึ่งเจ้า Creature ที่สามารถให้เราเลือกได้เนี่ยรู้สึกว่าในตอนนี้เนี่ยจะมีสองสายพันธุ์นั่นเองนะเพื่อนซึ่งสายพันธุ์ที่หนึ่งเนี่ยนะที่ มีอักษรตัว B ขึ้นนำหน้าเนี่ยนะผมไม่แน่ใจหรือว่าจำชื่อไม่ได้จริงๆนะซึ่งไอ้เจ้าตัวนั้นเนี่ยนะมันเป็น creature ประเภทกินพืชแล้วก็เป็น creature ประเภท flyer หรือว่าตัวบินนั่นเองนะส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะเป็น creature นะที่มีอักษรตัว L นำหน้านั่นเองสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะก็จะเป็น creature นะที่เป็นประเภทครึ่งบกครึ่งน้ำนะเพื่อนแล้วก็จะเป็นตัวกินเนื้อนั่นเองนะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะสามารถที่จะเล่นบนพื้นหรือว่าใต้น้ำใต้ทะเลก็ได้นะเพื่อนแล้วก็จะเป็นประเภทกินเนื้อนั่นเองนะส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะก็จะเป็นประเภทกินพืชแล้วก็จะเป็นตัวบินที่สามารถใช้ชีวิตบนอากาศแล้วก็ใช้ชีวิตบนพื้นดินได้นั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็น creature สองตัวที่ทางเกมเนี่ยนะขึ้นมาให้เราเลือกเป็น creature เริ่มต้นของเราได้นั่นเองนะฮะโดยทั้งสองตัวนี้เนี่ยนะฮะเราจะได้เป็นแบบ creature ที่ถาวรนั่นเองนะซึ่ง creature ภายในเกมนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีสองประเภทนั่นเองนะแบบที่หนึ่งเนี่ยนะฮะก็คือแบบสปีชีส์นั่นเองนะแบบสปีชีส์เนี่ยนะก็คือในส่วนนี้นั่นเองนะโดยเราเนี่ยสามารถกดที่ all creature นะซึ่ง creature ที่เรามีในนี้เนี่ยนะก็คือ creature แบบสปีชีส์นั่นเองนะโดยเราเนี่ยนะสามารถที่จะสร้าง creature ที่เป็นแบบสปีชีส์เนี่ยขึ้นมาจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นั่นเองนะสมมติว่าผมเล่นเจ้าตัวนี้แล้วกันนะเพื่อนเอาเข้าไปเล่นภายในเกมเนี่ยนะแล้วมันเนี่ยเกิดตายขึ้นมานะเราเนี่ยก็สามารถที่จะกดลบนะแล้วก็ creature ตัวที่ตายออกได้เลยนะเพื่อนแล้วก็ทำการสร้างขึ้นมาใหม่ได้เลยนะโดยเราเนี่ยนะมีแบบสปีชีส์นั่นเองนะซึ่งเราต้องมีแบบสปีชีส์เท่านั้นนะถึงจะสามารถที่จะสร้าง creature ตัวนั้นเนี่ยขึ้นมาใหม่ได้นั่นเองนะส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ยนะก็เป็นแบบ store นั่นเองนะซึ่งแบบ store เนี่ยนะก็จะอยู่ทางด้านซ้ายนี้นี่เองนะรวมถึงข้างบนนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆซึ่งอย่างเช่นเจ้าตัว Sigma Talk นะเพื่อนแล้วก็ Sinolif นะฮะรวมถึงข้างล่าง b o l e Warden Giludat Helian ที่ผมมีอยู่ในตอนนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยนะก็คือแบบ store นั่นเองนะอธิบายง่ายๆนะเพื่อนอ่ะเริ่มจากตอนแรกเลยแล้วกันนะเรากดไปที่ create creature นะตรงนี้นะเพื่อนแล้วกดตรง all creature ตรงนี้นะตรงนี้เนี่ยนะครับเป็น creature ที่เรามีแบบ species ก็จริงนะอย่างเช่นผมจะสร้างเจ้าตัวเบนกอนตรงนี้แล้วกันนะเพื่อนอันนี้สมมุติว่าผมสร้างไปเรียบร้อยแล้วนะเจ้าเบนกอนเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นตรงนี้นั่นเองนะก็คือเราเนี่ยจะมีเป็นหนึ่ง store ของเบนกอนนั่นเองนะพูดง่ายๆก็คือเราเนี่ยนะสามารถใช้สปีชีส์เนี่ยเพื่อที่จะสร้าง creature แบบ store เนี่ยมาจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นั่นเองนะเพื่อนซึ่งถ้าเราเล่น creature แบบ store เนี่ยหรือว่าแบบที่ไม่ถาวรเนี่ยตายไปนั้นเพื่อนเราเนี่ยก็สามารถที่จะเอาสปีชีส์ของ creature ตัวนั้นนะสร้าง creature ตัวนั้นขึ้นมาใหม่ได้นั่นเองนะแต่ว่าถ้าเราเนี่ยไม่มีสปีชีส์ของ creature ตัวนั้นนั้นเพื่อนแต่ว่าเรามี creature ตัวนั้นเนี่ยที่เป็นแบบ store นะหากว่าเราเล่นตายเนี่ยนะฮะเราเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้าง creature ตัวนั้นขึ้นมาใหม่ได้เพราะว่าเราไม่มีสปีชีส์ของมันนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นระบบสปีชีส์แล้วก็ระบบ store ของเกมนั่นเองนะเพื่อนก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไม่งงกันนะเพราะว่ามันเป็นระบบที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะแต่ว่ามันอธิบายค่อนข้างยากนะเพื่อนถ้าเพื่อนๆงงเนี่ยนะฮะก็ลองย้อนกลับไปฟังใหม่แล้วกันนะเพื่อนผมอธิบายค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆแล้วนะแต่มันก็จะมีข้อแม้อีกนะเพื่อนว่าถ้าหากเราเนี่ยมี creature แบบ store เท่านั้นเนี่ยโดยที่เราเนี่ยไม่มีแบบสปีชีส์ใช่ไหมหากเราเล่นตายเนี่ยนะเราไม่สามารถที่จะสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ก็จริงนะเพื่อนแต่ก็ทางเกมเนี่ยก็มีระบบเอื้ออำนวยให้เราอีกนะเพื่อนซึ่ง สมมุติว่าผมเล่นเจ้า Sigmatox ตัวนี้เนี่ยตายนั้นเพื่อนโดยผมเนี่ยนะฮะไม่มีสปีชีส์ของเจ้า Sigmatox ใช่ไหมฮะผมก็ไม่สามารถที่จะสร้างเจ้า Sigmatox ขึ้นมาใหม่ได้นั่นเองนะแต่ว่าผมเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะชุบชีวิตเจ้า Sigmatox เนี่ยให้กลับมาเล่นได้อีกครั้งนั้นเพื่อนโดยสามารถที่จะใช้โทเค็นนั้นเพื่อนที่ชื่อว่าโทเค็นชุบชีวิตหรือว่า Revive Token นั่นเองนะซึ่งโทเค็นชุบชีวิตเนี่ยนะฮะก็จะมีหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะเป็นรูปหัวใจตรงนี้นะเพื่อนโดยวิธีการได้รับโทเค็นเนี่ยนะฮะเราก็สามารถที่จะเอา ticket เนี่ยนะฮะมาแลกโทเค็นได้นั่นเองนะแต่ว่ารายละเอียดของ ticket และก็โทเค็นเนี่ยนะผมจะมาอธิบายใน อี พี หน้าละกันนะเพื่อนซึ่ง Revive Token เนี่ยนะฮะสามารถที่จะชุบชีวิต creature ของเราเนี่ยนะฮะให้กลับมาสามารถเล่นได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะโดยค่าอายุแล้วก็ status ต่างๆเนี่ยรวมถึงหากว่า creature ตัวนั้นเนี่ยนะฮะเป็น creature แบบ Glimmer เนี่ยนะฮะหากเราชุบชีวิตขึ้นมาเนี่ยนะฮะ creature ตัวนั้นเนี่ยก็จะยังคงเป็น Glimmer อยู่นั่นเองนะเพื่อนพูดง่ายๆว่าเราเนี่ยชุบชีวิต creature ตัวเก่าของเราเนี่ยกลับมานั่นเองนะฮะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นระบบสปีชีส์แล้วก็ระบบ store ของทางเกมแล้วกันนะเพื่อนก็ขอหยุดระบบนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ระบบอื่นกันบ้างนะอ่ะถัดมานั้นเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นคำถามยอดนิยมที่เพื่อนๆเนี่ยถามผมเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะอีกคำถามหนึ่งเลยนะฮะว่า creature เนี่ยนะแบบถาวรเนี่ยนะเราสามารถได้รับจากไหนได้บ้างนะถาวรในที่นี้ก็คือแบบสปีชีส์นั่นเองนะเพื่อนซึ่งเพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าการซื้อ creature จากร้านค้าเห็ดเนี่ยจะเป็น creature แบบถาวรนะโดยเพื่อนๆเนี่ยชอบที่จะกดเข้าไปตรงรูปเห็ดตรงนี้นะเพื่อนแล้วก็กดตรง creature ตรงนี้นะมันก็จะมี creature เนี่ยทุกสายพันธุ์ในเกมเลยนะเพื่อนให้เพื่อนๆเนี่ยซื้อได้เลยนะโดยราคาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะถูกเลยนะฮะแต่ว่านะผมจะอธิบายแบบนี้ก็คือ creature ที่ขายอยู่ในที่นี้นั้นเพื่อนเฉพาะที่นี้นะก็คือในรูปเห็ดตรงนี้นะแล้วก็ตรง creature ตรงนี้นะ creature ในที่นี้เนี่ยนะจะเป็น creature แบบ store หรือว่า creature ที่ไม่ถาวรนั่นเองนะฮะซึ่งหากเราซื้อ creature ในนี้ไปเนี่ยนะฮะแล้วไปเล่นนะแล้วเกิดตายขึ้นมาเนี่ยนะฮะเราเนี่ยต้องทำการชุบชีวิตเท่านั้นนะเพื่อนเราไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ได้นะเพราะว่าถ้าเราซื้อในนี้ไปเนี่ยนะฮะเราจะไม่ได้แบบสปีชีส์หรือว่าแบบถาวรนั่นเองนะก็ต้องย้ำไว้ก่อนนะว่า creature ในนี้นะฮะเฉพาะในนี้นะไม่ได้ถาวรนะเพื่อนแต่ว่าถ้าเป็นใน limited creature ในหมวดนี้เนี่ยนะหรือว่า dev creature ตรงนี้เนี่ยนะฮะทั้งสองหมวดนี้เนี่ยนะจะเป็น creature แบบถาวรนั่นเองนะใน limited creature ตรงนี้เนี่ยนะมันจะเป็นร้านค้าแบบ rotation store หรือว่าร้านค้าที่ทำการวนไปเรื่อยๆนั่นเองนะซึ่งหากเราซื้อ creature ตรงนี้เนี่ยนะฮะเราก็จะได้แบบสปีชีส์หรือว่าแบบถาวรนั่นเองนะสังเกตได้ตรงราคาเห็ดนะเพื่อนนะก็จะมีราคาที่สูงกว่าใน creature ธรรมดาหรือว่าแบบ store นั่นเองนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะก็คือ dev creature ตรงนี้นั่นเองนะตรงนี้ก็จะเป็น dev creature หรือว่า creature ที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยนะสร้างมาแทนตัวเองภายในเกมนั่นเองนะเราก็สามารถทำการซื้อนะโดยเราเนี่ยจะใช้ Robux ในการซื้อนั่นเองนะแล้วก็จะได้มาเป็นแบบสปีชีส์นั่นเองนะเพื่อนแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่เราจะได้ creature แบบถาวรเนี่ยนะแล้วก็สามารถรับได้จากการสุ่มกาชาปองนั่นเองนะโดยกดเข้าไปที่ buy creature ทางด้านล่างตรงนี้นะโดยตู้กาชาปองทุกตู้ภายในนี้นั้นเพื่อนหลังจากที่เราสุ่มตู้กาชาปองไปเนี่ยนะฮะ creature ที่เราได้รับมาจากตู้กาชาปองเนี่ยนะจะเป็น creature แบบถาวรทุกตัวเลยนั่นเองนะซึ่งในการสุ่มตู้กาชาปองแต่ละตู้เนี่ยก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันออกไปนั่นเองนะอย่างเช่นตู้ Carnival กาชาเนี่ยนะก็จะใช้เพียงเห็ดโห หกสิบห้า เห็ดในการสุ่มเท่านั้นนะแต่ก็จะมีตู้อื่นๆนะที่ไม่ได้ใช้เห็ดสุ่มนะเพื่อนอย่างเช่นตู้ Protowar Explorer Gacha นั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นตู้ตัวอย่างนะซึ่งตู้ Protowar เนี่ยนะฮะก็จะใช้เห็ดหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เห็ดในการสุ่มนั่นเองนะแต่ว่าเราเนี่ยนะต้องมี Explorer Gacha Token ด้วยในการสุ่มนั่นเองนะโดยตู้นี้เนี่ยก็จะไม่ได้ใช้เห็ดเพียวๆเหมือนกับตู้หน้าๆหรือว่าตู้แรกนั่นเองนะแล้วก็จะมีตู้อื่นๆอีกที่นะจะมีเป็นเงื่อนไขแบบ quest หรือว่าแบบภารกิจให้เราเนี่ยนะต้องไปทำภารกิจตามที่ตู้เนี่ยต้องการก่อนนะเพื่อนเราเนี่ยถึงจะสามารถสุ่มตู้นั้นๆได้นั่นเองนะโดยในการสุ่มเนี่ยก็จะใช้เห็ดเองเช่นเคยนะแล้วก็จะมีตู้ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาภายในเกมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะก็จะเป็นตู้ ticket กาชานั่นเองนะซึ่งตู้นี้เนี่ยนะก็จะใช้ ticket หรือว่าตั๋วเนี่ยในการสุ่มนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็จะมีอีกหลายหมวดเลยนะอย่างเช่น Time Gacha เนี่ยนะอันนี้ก็จะเป็นตู้สำหรับการใช้เวลาในการเล่นเกมเนี่ยในการสุ่มนั่นเองนะซึ่งวิธีการที่เราจะได้แต้มในการที่จะเอามาสุ่มเนี่ยนะเราก็ต้องทำการ on ในเกมหรือว่าเล่นเกมนะตามเวลาที่กำหนดนั่นเองนะเพื่อที่จะสุ่มตู้นั่นเองนะโดยแต้มเนี่ยนะก็จะได้หนึ่งแต้มต่อหนึ่งนาทีนั่นเองนะแล้วก็อีกหมวดหนึ่งเนี่ยนะก็จะเป็น shop ในการที่เราเนี่ยสามารถใช้ Robux ในการซื้อ creature ได้เลยนั่นเองนะเหมือนกับ Dev Creature Store ประมาณนั้นนะเพื่อนในส่วนถัดมานะก็จะเป็นในส่วนของ mission ละกันนะเพื่อนในส่วนของ mission เนี่ยนะก็จะมีภารกิจนั่นเองนะให้เราเนี่ยทำภารกิจเพื่อปลดล็อกรางวัลหรือว่ารับรางวัลเป็นเห็ดหรือว่าโทเค็นต่างๆรวมถึง creature แบบสปีชีส์เนี่ยก็มีเช่นกันนะเพื่อนซึ่งภารกิจเนี่ยนะต่างๆก็จะมีทั้งหมดในสามหมวดนั่นเองนะหมวดหนึ่งเนี่ยก็คือ Daily Mission หรือว่าภารกิจประจำวันนั่นเองนะซึ่งในหมวดนี้เนี่ยนะรางวัลส่วนใหญ่ก็จะเป็นเห็ดนั่นเองนะในหมวดที่สองเนี่ยนะก็จะเป็น Creature Mission นั่นเองนะในหมวดนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็น mission หรือว่าภารกิจนะที่เราเนี่ยสามารถทำเพื่อปลดล็อก creature แบบสปีชีส์หรือว่าแบบถาวรได้เลยนั่นเองนะโดยในตอนนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีทั้งหมดห้าภารกิจนั่นเองนะซึ่งแต่ละภารกิจเนี่ยนะฮะก็จะเป็นภารกิจที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็จะมี creature สายพันธุ์ต่างๆเนี่ยให้เราเนี่ยสามารถทำภารกิจเพื่อปลดล็อกได้นั่นเองนะแล้วก็หมวดที่สามหมวดสุดท้ายก็คือ gacha mission นั่นเองนะคือในหมวดนี้เนี่ยนะก็จะเป็น mission นะในการที่เราเนี่ยสามารถทำเพื่อปลดล็อกตู้กาชาต่างๆได้นั่นเองนะก็จะเป็น mission ที่เป็น mission เดียวกับในหมวดของ Buy Creature ตรงนี้เลยนะเพื่อนก็จะเป็นภารกิจของตู้ที่ง่ายๆว่าทำให้เราเนี่ยสามารถกดดูง่ายขึ้นนั่นเองนะประมาณนี้แล้วกันนะฮะส่วนถัดไปนะเพื่อนก็จะเป็นในเรื่องของระบบ status หรือว่าค่าความสามารถต่างๆของ creature แต่ละตัวนั่นเองนะซึ่งค่าความสามารถต่างๆหรือว่าค่า status ของ creature แต่ละตัวเนี่ยนะเราสามารถกดได้ที่ all creature ตรงนี้นะแล้วก็เราเนี่ยสามารถกดที่ creature สายพันธุ์ต่างๆที่เราเนี่ยมีอยู่นั่นเองนะเพื่อดู status แล้วก็ความสามารถของ creature ตัวนั้นๆได้นั่นเองนะอย่างเช่นผมจะดู status ของเจ้า No Lock ตัวนี้แล้วกันนะซึ่งเจ้า No Lock ตัวนี้เนี่ยนะก็จะมี status เนี่ยเลือดหรือว่าค่าพลังชีวิตเนี่ยอยู่ที่ แปด พันห้าร้อย นะ อันนี้ก็จะเป็นค่า เอช พี หรือว่าค่าความอึดถึกทนของ Creature ตัวนี้นั่นเองนะฮะ ส่วนที่สองเนี่ยนะฮะก็จะเป็นส่วนของ damage หรือว่าพลังโจมตีของ Creature ตัวนี้นั่นเองนะ ซึ่งต้องบอกง่ายๆว่าค่า damage ตรงนี้เนี่ยนะจะเป็น damage หรือว่าค่าพลังโจมตีพื้นฐานของ Creature ตัวนั้นๆนั่นเองนะฮะ โดยค่าพลังโจมตีหรือว่าความรุนแรงในการโจมตีเนี่ยนะก็จะมีปัจจัยอื่นเพิ่มเข้ามาอีกนั่นเองนะ หัวข้อที่สามนั้นเพื่อนก็จะเป็นหัวข้อ speed นั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองนะ ซึ่งเจ้าโนล็อกตัวนี้เนี่ยนะก็จะมีค่าความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยนะ ยี่สิบห้า ดับเบิลยู นะ W ก็คือ walk หรือว่าการเดินนั่นเองนะ ค่าความเร็วในการเดินเนี่ยก็คือ ยี่สิบห้า นั่นเองนะ ส่วน สามสิบแปด อาร์ เนี่ยนะฮะ R ก็จะย่อมาจาก run นั่นเองนะ หรือว่าการวิ่งนั่นเองนะ ก็คือค่าความเร็วในการวิ่งเนี่ยคือ สามสิบแปด นั่นเองนะ แต่ก็จะมีอีกค่าหนึ่งนะก็คือ F นั่นเองนะ F เนี่ยก็คือ fly ที่ย่อมาจากการบินนั่นเองนะ อันนั้นนะก็คือความเร็วในการบินนั่นเองนะเพื่อน ซึ่งอันนี้เนี่ยนะก็จะเป็นตัวเลขพื้นฐานในการบ่งบอกความเร็วในการเคลื่อนที่ของ creature ตัวนั้นๆนั่นเองนะ ซึ่งนะความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยนะก็จะมีอีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยก็คือน้ำหนักตัวนั่นเองนะ ซึ่งในหมวดน้ำหนักตัวเนี่ยก็คือ weight ตรงนี้นั่นเองนะ ซึ่งเจ้าโนล็อกเนี่ยนะก็จะมี weight เนี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่น นั่นเองนะ หรือว่าน้ำหนักตัวเนี่ย เก้าหมื่น นั่นเองนะ ซึ่งถ้าถามว่าตัวเลขนะในหมวด speed หรือว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของเจ้าโนล็อกเนี่ยช้าไหมนะ เรามาดูกันที่ speed นะ ยี่สิบห้า walk นะเพื่อน ซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเจ้าโนล็อกเนี่ยเป็น creature ที่มีการเคลื่อนที่เนี่ยช้ามากๆเลยนะ เป็นอันดับต้นๆของเกมเลยก็ว่าได้นะเพื่อน ซึ่งความเร็วในการเดินเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า ดับเบิลยู ใช่ไหมฮะ เราจะมาเปรียบเทียบกับ creature ที่มีขนาดตัวค่อนข้างที่จะเล็ก แล้วก็น้ำหนักตัวที่ค่อนข้างจะน้อยนะ ซึ่ง creature ตัวนั้นเนี่ยนะก็คือเจ้าบีซูแล้วกันนะที่เราจะมาเปรียบเทียบกับโนล็อกนั่นเองนะ เจ้าบีซูเนี่ยเป็น creature ที่มีการเคลื่อนที่เนี่ยที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากๆเลยนะฮะ ซึ่งเจ้าบีซูเนี่ยนะฮะมีความเร็วในการเดินเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกนะเพื่อน ซึ่งมากกว่าเจ้าโนล็อกเนี่ยเพียงหนึ่งเท่านั้นเองนะ แต่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของเจ้าบีซูกับโนล็อกเนี่ยนะฮะต่างกันแบบฟ้ากับเหวมากๆเลยนะ เพราะว่าเจ้าบีซูเนี่ยเป็นตัวที่เคลื่อนที่ได้ค่อนข้างที่จะเร็วมากๆเลยนะฮะ แต่ว่าค่าตัวเลขเนี่ยนะฮะมากกว่าเจ้าโนล็อกเพียงหนึ่งเอง เพราะว่านะน้ำหนักตัวของเจ้าบีซูเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เท่านั้นนะ ส่วนเจ้าโนล็อกเนี่ยนะฮะน้ำหนักตัวอยู่ที่ เก้าหมื่น เลยนะ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจกันแล้วว่าทำไมความเร็วในการเคลื่อนที่ของเจ้าโนล็อกกับบีซูเนี่ยถึงแตกต่างกันนะ ก็คิดในความจริงเนี่ยนะฮะคนเราเนี่ยนะฮะถ้ามีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยนะก็ไม่แปลกที่การเคลื่อนที่เนี่ยนะฮะจะค่อนข้างช้าใช่ไหมเพื่อน เพราะว่านะฮะขนาดของร่างกายหรือว่าส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยนะมันก็ต้องใช้แรงในการยกนั้นเพื่อนดังนั้นเนี่ยนะความเร็วในการเคลื่อนที่หรือว่าความเร็วในการกระทำการต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะช้าไปบ้างตามน้ำหนักตัวนั่นเองนะเพื่อน ซึ่งนะผมแนะนำให้ดูที่ weight แล้วกันนะเพื่อนสำหรับ creature ตัวไหนที่จะเคลื่อนที่เร็วหรือว่าไม่เร็วเนี่ยนะก็แนะนำให้เพื่อนๆดูที่ weight แล้วกันนะว่าถ้าหาก creature ตัวนั้นเนี่ยนะมีน้ำหนักตัวที่เยอะเนี่ยก็ให้ตีไว้ก่อนเลยว่า creature ตัวนั้นเป็น creature ที่มีการเคลื่อนที่ช้านั่นเองนะซึ่งระบบ weight หรือว่าน้ำหนักตัวเนี่ยนะก็จะมีผลต่อ ระบบ damage หรือว่าค่าพลังโจมตีนั่นเอง เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนั้นเพื่อนว่า damage เนี่ยนะในแต้มของ damage ตรงนี้เนี่ยหรือว่าค่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยนะเป็นค่า damage พื้นฐานเท่านั้นเองนะ โดย weight เนี่ยก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ damage หรือว่าความรุนแรงในการโจมตีอีกเช่นกันนะ ยกตัวอย่างเช่นนะสำหรับเจ้าโนล็อกเนี่ยนะสมมุติว่าเจ้าโนล็อกเนี่ยไปสู้กับ creature สายพันธุ์อื่นนะที่มีน้ำหนักตัวเนี่ย เก้าหมื่น เท่ากันนั้นเพื่อน ถ้าหากเป็นกรณีนั้นเนี่ยนะฮะเจ้าโนล็อกเนี่ยนะฮะจะโจมตีศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะฮะด้วย damage สองร้อยสี่สิบ ตาม damage พื้นฐานตรงนี้เลยนั้นเพื่อน แต่ว่าถ้าหากเจ้าโนล็อกเนี่ยไปต่อสู้หรือว่าโจมตีใส่ creature ที่มีน้ำหนักตัวน้อยกว่าเจ้าโนล็อกนั้นเพื่อน damage ของเจ้าโนล็อกเนี่ยจะทำการคูณสองขึ้นนั่นเองนะ โดยจาก damage สองร้อยสี่สิบ ที่เป็น damage พื้นฐานเนี่ยนะฮะก็จะกลายเป็น สี่ร้อยแปดสิบ ทันทีเลยนะ เพราะว่าเจ้าโนล็อกเนี่ยมีน้ำหนักตัวที่มากกว่า creature ตัวนั้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็กลับกันนั้นเพื่อนถ้าหากเจ้าโนล็อกเนี่ยไปโจมตี creature ที่มีน้ำหนักตัวมากกว่า เก้าหมื่น นั้นเพื่อน damage ของเจ้าโนล็อกเนี่ยนะก็จะลดหลั่นนะไปตามน้ำหนักตัวของ creature ตัวนั้นที่เจ้าโนล็อกไปโจมตีนั่นเองนะยิ่งเจ้า creature ตัวนั้นเนี่ยนะที่เจ้าโนล็อกไปโจมตีเนี่ยมีน้ำหนักตัวมากกว่าเจ้าโนล็อกเท่าไหร่นั้นเพื่อนเจ้าโนล็อกเนี่ยก็จะโจมตีเบาตามน้ำหนักตัวของ creature ตัวนั้นนั่นเองนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเจ้าโนล็อกเนี่ยไปโจมตี creature ที่มีน้ำหนักตัวเนี่ยหนึ่งแสนแปดหมื่นนั้นเพื่อน damage ของเจ้าโนล็อกเนี่ยก็จะลดลงนะเหลือเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเท่านั้นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นระบบน้ำหนักตัวแล้วก็ damage แล้วก็ speed หรือว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของ creature นั่นเองนะ อันนี้เจ้าโนล็อกเนี่ยเป็น creature ที่ผมทำการยกตัวอย่างเท่านั้นนะ ซึ่งระบบนี้เนี่ยนะฮะจะมีผลกับ creature ทุกตัวนั้นเพื่อนไม่ใช่เพียงกับเจ้าโนล็อกเท่านั้นนะฮะ ซึ่งระบบน้ำหนักตัวเนี่ยนะฮะมันก็จะมีผลเกี่ยวกับการคาบหรือว่าระบบอื่นๆอีกนะเพื่อนแต่ว่าผมก็ขออธิบายแบบคร่าวๆไว้ประมาณนี้ละกันนะ เพราะว่าระบบอื่นๆเนี่ยมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะ อันนี้ก็อธิบายให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจกันแบบง่ายๆก่อนละกันนะฮะส่วนถัดมาเนี่ยฮะก็จะเป็นการ grow หรือว่าระยะเวลาในการโตนั่นเองนะจากร่าง baby เนี่ยจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนเจ้าโนล็อกเนี่ยนะก็จะมีระยะเวลาในการโตเนี่ยเก้าสิบนาทีนั่นเองนะหรือว่าหนึ่งชั่วโมงกับอีกสามสิบนาทีนั่นเองนะแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะเพื่อนก็จะเป็นระบบ tier นั่นเองนะซึ่ง tier เนี่ยนะก็จะเป็นคล้ายๆกับระบบเกรดของ creature นั่นเองนะยิ่ง creature ตัวนั้นเนี่ยมี tier ที่สูงสักเท่าไหร่นั้นเพื่อน creature ตัวนั้นเนี่ยนะก็จะยิ่งเก่งตาม tier ของมันนั่นเองนะโดยในเกมนี้เนี่ยนะก็จะมีทั้งหมดห้า tier นั่นเองนะโดย tier ที่สูงที่สุดในตอนนี้เนี่ยก็คือ tier ห้านั่นเองนะก็เรียกได้ว่าเป็น top tier ของเกมเลยก็ว่าได้นะซึ่ง creature ที่มีระดับ tier หรือว่าระดับห้าเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็น creature ที่เหมาะกับการ PVP หรือว่าเหมาะสำหรับการเล่นหรือว่า support เพื่อนที่เป็นอันดับต้นๆของเกมเลยนะเพื่อนซึ่งหากเพื่อนๆเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยนะที่มีทักษะเกมไม่มากหรือว่าเพิ่งเริ่มกำลังศึกษาเกมเนี่ยถ้าหากว่าอยากเล่นง่ายๆหรือว่า สบายๆแล้วก็สามารถที่จะไปสู้กับ creature ตัวอื่นได้แบบนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะฮะผมก็แนะนำให้เล่นเป็น creature tier ห้านั่นเองนะก็จะค่อนข้างที่จะเล่นง่ายกว่า creature ตัวอื่นนั่นเองนะแต่ว่า creature ที่เป็น tier ห้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น creature ที่มีขนาดตัวค่อนข้างใหญ่ที่จะแทบจะทุกตัวเลยก็ว่าได้นะดังนั้นเนี่ย creature ที่เป็น tier ห้าเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างที่จะช้านะกว่า creature ตัว tier อื่นๆนั่นเองนะส่วนใหญ่นะนะ creature ที่มีการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างจะรวดเร็วนะหรือว่า creature ที่มีขนาดตัวเล็กๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น creature tier หนึ่งถึงสามนะเพื่อนก็จะเป็น creature ที่มีขนาดตัวค่อนข้างเล็กนะถ้าถามว่าเหมาะกับผู้เล่นใหม่ไหมก็เหมาะอยู่นะถ้าผู้เล่นใหม่คนนั้นเนี่ยเป็น creature ที่เล่นเกมที่ค่อนข้างที่จะ safe หรือว่าไม่อยากที่จะปะทะกับใครนั้นเพื่อนก็อาจจะไปเล่น creature tier หนึ่งถึงสามได้นะเพราะว่าเป็น creature ที่มีการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างจะรวดเร็วนะดังนั้นเนี่ยก็อาจจะตกเป็นผู้ล่าที่ค่อนข้างยากนะฮะส่วนถัดมานั้นเพื่อนก็จะเป็นส่วนของ creature ability นั่นเองนะส่วนนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นความสามารถของ creature นั้นๆนั่นเองนะแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยนะฮะ creature แต่ละตัวก็จะมีความสามารถหรือว่า ability ที่แตกต่างกันออกไปทุกตัวเลยนั้นเพื่อนดังนั้นผมก็จะยังไม่ขอลงรายละเอียดเรื่องความสามารถหรือว่า ability ของ creature ต่างๆแล้วกันนะเพราะว่าคลิปรีวิว creature แต่ละ อี พี ของผมเนี่ยนะผมก็จะอธิบาย creature ability หรือว่าความสามารถของ creature ตัวนั้นๆเอาไว้แบบทั่วเลยนะดังนั้นเนี่ยนะหากเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ creature ตัวไหนหรือว่าความสามารถของ creature ตัวไหนเนี่ยนะก็สามารถไปไล่ดูคลิป creature ตัวที่เพื่อนๆสนใจนะในช่องของผมได้เลยนะผมก็ทำคลิปรีวิว creature ไว้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะแล้วก็ยังลงอยู่เรื่อยๆเลยนะเพื่อนดังนั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆน่ะอยากรู้ความสามารถของ creature ตัวไหนเนี่ยก็สามารถไปไล่หาดูได้นะแล้วก็ในส่วนถัดไปนะเพื่อนก็คือความแตกต่างระหว่างเพศผู้กับเพศเมียแล้วกันนะในส่วนนี้ก็ขอเป็นส่วนสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วกันนะเพื่อนเพราะว่าตอนนี้คลิปก็ค่อนข้างยาวแล้วนะความแตกต่างระหว่างเพศผู้กับเพศเมียนะฮะความแตกต่างแรกเลยเนี่ยนะฮะหลังจากที่เราเข้ามาในหน้าสร้างตัวละครเนี่ยนะก็คือความแตกต่างทางด้านรูปลักษณ์นั่นเองนะซึ่งความแตกต่างของเพศผู้และเพศเมียของ creature แต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไปอีกเช่นนะ creature ตัวนี้นะหรือว่าเจ้าโนล็อกตัวนี้เนี่ยนะฮะความแตกต่างของตัวผู้และตัวเมียเนี่ยนะฮะความแตกต่างก็คือเจ้า creature โนล็อกที่เป็นเพศผู้เนี่ยนะก็จะมีหนามบริเวณหน้าอกโผล่ขึ้นมานั่นเองนะส่วนตัวเมียเนี่ยนะฮะก็จะไม่มีหนามนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างทางด้านรูปลักษณ์นั่นเองนะส่วนความแตกต่างอีกแบบหนึ่งที่เป็นความแตกต่างของเพศนะเพื่อนก็คือนะความสามารถในในตอน Elder นั่นเองนะซึ่งนะในตอนที่เราเล่น creature ตัวนั้นเนี่ยนะจนไปถึงร่าง Elder แล้วเนี่ยนะเราสามารถที่จะทำการ make nest หรือว่าสร้างรังขึ้นมาได้อีกนั่นเองนะฮะโดยการ make nest เนี่ยนะฮะหากเราเล่น creature ตัวนั้นเนี่ยนะเป็นตัวผู้นะเพื่อนเราเนี่ยนะสามารถที่จะ make nest หรือว่าสร้างรังที่เป็นรังสำหรับการเก็บอาหารได้นั่นเองนะแต่ว่าถ้าเราทำการเล่น creature ตัวนั้นเป็นเพศเมียนะฮะเราเนี่ยนะฮะสามารถที่จะสร้างรังนั้นเพื่อนเพื่อวางไข่แล้วก็ทำการเชิญผู้เล่นคนอื่นนะหรือว่าเชิญเพื่อนของเราเนี่ยนะให้มาเป็นลูกของเรานะโดยเพื่อนคนนั้นที่เราเชิญเข้ามาเนี่ยนะหลังจากที่ฟักไข่มาเนี่ยนะฮะก็จะเป็น creature นะสายพันธุ์เดียวกับตัวแม่หรือว่า creature ที่ทำการฟักไข่นั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถสำหรับความแตกต่างของเพศผู้และเพศเมียนั่นเองนั้นเพื่อนแต่ก็จะมีข้อแม้อีกนะถึงเราเนี่ยจะทำการเลือกเพศไปนั้นเพื่อนแต่ว่าถ้าหากเราเนี่ยนะไม่มี creature ตัวนั้นที่เป็นแบบสปีชีส์นั้นเพื่อนหลังจากที่เราเล่นไปถึงร่าง adult แล้วเนี่ยนะทางเกมเนี่ยนะก็จะทำการบังคับให้เราเนี่ยนะเป็นเพศผู้นั่นเองนะถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยต้องการเล่นเป็นเพศเมียเพื่อออกไข่เนี่ยนะเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องมี creature ตัวนั้นเนี่ยนะที่เป็นแบบสปีชีส์ด้วยนั่นเองนะถึงจะสามารถเล่น creature ตัวนั้นเนี่ยเป็นแบบเพศเมียแล้วก็ทำการออกไข่หรือว่าขยายสายพันธุ์ของ creature ตัวนั้นๆได้นั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นความสามารถของเพศผู้และเพศเมียนั่นเองนะเพื่อนก็จะมีข้อดีและข้อเสียนะแตกต่างกันออกไปนั่นเองนะอ่ะก็จะประมาณนี้นะเพื่อนสำหรับ อี พี นี้นะฮะหากเพื่อนๆเนี่ยมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับระบบเกมหรือว่าในส่วนต่างๆของเกมเนี่ยนะก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะแล้วก็ผมเนี่ยจะทำการตอบคำถามของเพื่อนๆเนี่ยในคลิปถัดไปนั่นเองนะรวมถึงระบบต่างๆแล้วก็ระบบถัดไปภายในเกมเนี่ยนะผมก็จะอธิบายในคลิปหน้าแล้วกันนะเพื่อนยังไงสงสัยตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมก็จะทำการอธิบายในคลิปหน้าแล้วกันนะเพื่อนสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะเอาไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกันนะเพื่อนสำหรับวันนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงฝากติดตาม อี พี หน้าด้วยนะฮะแล้วก็ฝากร้านด้วยนะเพื่อน Pxlz Dragon Shop X นั้นเพื่อนยังไงก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อ creature กันได้นะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ